วันนี้พามากินร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนานที่อยู่คู่ชาวขอนแก่นมานานกว่า 40 ปี จะเป็นร้านไหนไปไม่ได้เลย ก็ต้องเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดนี้เลย และตอนนี้เขามีเมนูใหม่ๆเพิ่มเยอะมาก ไม่ได้มีแค่เมนูก๋วยเตี๋ยวนะ มาร้านนี้ก็คือครบจบเลย และที่ร้านก็ยังมีห้องแอร์ให้นั่งด้วย ไม่ต้องกลัวร้อนเลย แอร์เย็นเจี๊ยบสุดๆ และที่เด็ดของเราก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เมนูเกาเหลาหม้อไฟ ที่มีทั้งเนื้อเปื่อย เนื้อสด ตับสด และลูกชิ้นเนื้ออยู่ในนี้ รสชาติเนื้อคือชัดอร่อยเต็มคำมากๆ ตัวน้ำซุปก็คือนัวกำลังพอดีเลย ส่วนตัวนี้คือน้ำส้มสดของทางร้านเลยนะคะ สามารถปรุงทำน้ำจิ้มขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะ ไว้จิ้มกับเนื้อ ปรุงตามใจเราชอบได้เลย แล้วที่ร้านยังมีเมนูอื่นอีกด้วยนะคะ อย่างข้าวมันไก่ที่เนื้อนุ่มมาก มีตับและเลือดให้ด้วยนะคะ ราคาเพียง 50 บาทเท่านั้น และกะเพราเนื้อเปื่อยไข่ดาว รสชาติเข้มข้นแนะนำเลยนะเมนูนี้ เพราะว่าเนื้อเปื่อยนุ่มอร่อยจริงๆ จบมื้อนี้ด้วยลอดช่องกะทิสดเลย ตัวน้ำกะทิหวานหอมมันอร่อยมากๆ ใครที่ยังไม่เคยมาลองต้องมาลองเลยนะ เพราะถ้าไม่อร่อยจริงๆ คงไม่เปิดนานถึง 40 ปี พิกัดอยู่ถนนลื่นลมข้างวัดศรีนวล เปิดทุกวัน 9 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง ปักหมุดมาที่นี่เลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดขอนแก่น